โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับก็พบรายการชนะทิพย์คลิปทองอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Terraria กันเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่วันนี้เรามีอะไรที่มันพิเศษพิเศษขึ้นมานะครับตรงที่ผมสามารถหาเจ้าธนู Stormbow ได้แล้วท่านผู้ชม คือโอ้โหผมบอกตรงนี้เลยนะผมหมดกุญแจ อะอะไรนะกุญแจที่เราต้องสู้กับอ่า Mimic Hollow ครับใช่ไหม Hollow ปะหรือว่า Mimic เออน่าจะ Hollow มั้ง <laughs> ลืมไปละนะฮะแต่ว่าสู้แบบโอ้โหท่านผู้ชมผมสู้ยี่สิบกว่าตัวครับ คือโอ้โหสุดสุดสุดติ่งอ่ะท่านผู้ชมเป็นอะไรที่นะกว่าจะได้นะครับ คือนานมากแล้วผมได้แต่อันที่มันแบบที่มันเป็นอันเนี้ยมาเนี่ยที่มันเป็นอันเนี้ยแล้วก็อันเนี้ยนะผมเอาไปขายจนแบบโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูตอนแรกผมใช้เงินอยู่ที่ประมาณยี่สิบแพทตอนนี้มียี่สิบห้าเพิ่มมาห้าแพทนะครับ ขายแต่ไอ้พวกเนี้ย แล้วก็ขายของฟาร์มนิดๆหน่อยๆนะฮะ คือเป็นอะไรที่ โอ้ สุดๆนะฮะ คือเหนื่อยมากกว่าการที่เราจะหามันมาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวก็วันนี้นะครับ เราจะมา อ่า เรียกว่าเปลี่ยน accessory กันสักนิดนึงนะครับ โอเคมันคืออะไรวะ อ๋อ นี่มันบังอยู่เหรอ โอเค นี่ อ่า เราจะมาเปลี่ยน เราจะไม่ใช้ไอ้เจ้ายมทูตแล้วนะครับ ผมอยากใช้แบบเป็นอย่างอื่นบ้างนะครับ แต่ก็สีก็น่าจะคล้ายๆด้วย <laughs> อันนี้สีแย่มาก ไม่เหมาะเลย สีอะไร สีส้มอ่ะ สีไม่ค่อยสวยเลย สีนี้แหละนะฮะ โอเคละ <laughs> เฮ้ยแต่ปีกเรามันดูอันนี้ไปหน่อย ย้ายสีปีก โอเค สีปีกเหรอ สีเดิมไหม อ่ะได้อยู่ แล้วถ้าเกิดผมใช้ เฮ้ย <laughs> ดูน่ารักเลย <laughs> ดูไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ตัดสินใจว่าผมจะไปสู้กับบอสเหล็กนั่นแหละนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าฝนตก ไม่รู้ว่าสู้ได้หรือเปล่า <laughs> โอเค ตอนนี้จะประมาณสามทุ่มใช่ไหม ผมจะลองเตรียมยาไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สีส้ม โอเค มา เราลองมาเตรียมยากันก่อนครับ อ่า เราจะใช้ยาเท่าที่เรามีนะท่านผู้ชม คือผมจะพยายามไม่ไปหายาเพิ่มเพราะขี้เกียจละขี้เกียจจริงๆนะครับ ก่อนหน้านี้ก็สู้ไปตั้งหลายตัวนะ ไม่ชนะสักตัวหนึ่งเลยท่านผู้ชม ผมอัดคลิปดองคลิปไว้เยอะมากเลยอะ แต่ว่าเราสู้ไม่ชนะเลยครับ ผมละงงจริงๆ โอเค เราต้องกิน อืม ไอ้เจ้านี่แหละ สเต็กนะครับ โอเค ตอนนี้เกราะเรามี เก้าสิบเอ็ด เหรอ ทำไมเกราะเยอะจัง อู้ ตอนนี้นะครับผมใช้เป็น Storm Bow นะท่านผู้ชม แล้วก็เราจะไปออฟ เพิ่ม damage กันนะครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์ มากๆในการสู้กับ อ่า ไอ้เจ้า บอส หนอนเหล็กนั่นเองนะครับ ดีที่สุดเนี่ยจะเป็น Deadly นะครับ อันนี้จะเน้นแบบพวก speed กับระยะการยิงนะครับ อ่า Deadly Deadly Unreal เออ Unreal พูดผิด ถ้าเป็นปืนเนาะถึงจะเป็น Deadly ใช่ไหม ใช่ป่ะ <laughs> ลืม เออ Unreal Unreal น่า น่าจะผม ผมน่าจะพูดผิดแหละ นะครับ Unreal นี่ถือว่าดีที่สุดสำหรับอันนี้แล้วไหม สำหรับพวกธนู ระยะไกลทั้งหลาย โอเค ก็ damage จะอยู่ประมาณนั่นแหละครับ สี่สิบ กว่าๆเนาะ ก็ ลองยิงดู ผมใช้เจ้าธนู Holy Arrow นะครับ แล้วก็ ลูกธนูที่เป็นสีเขียวๆใช้คราฟเอา แบบเนี้ย อ่า เห็นไหมมันจะติด และติดแรงอยู่นะครับ ติดสถานะเป็นไฟสีเขียวนะฮะ ติด damage สิบเลย แต่พวกนี้มันจะไม่มี สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า <laughs> เกราะนะครับ อันนี้เรายิงครั้งหนึ่งจะลงมาประมาณสาม สามดอกนะ แล้วก็จะมีดาวหล่นตามด้วย แต่นี้ไม่ใช่ความเร็วสูงสุดนะท่านผู้ชม นี่คือความเร็วน้อยนะครับ ถ้าเกิดความเร็วสูงสุดเนี่ย มัน อ่า ผมจะเปลี่ยน แบบนี้ โอเค อ๋อ เกราะมันเยอะเพราะไอ้นี่นะฮะ โอเค แล้วก็เราต้องโดนแน่ๆ เพราะฉะนั้นดาวที่ร่วงลงมาเนี่ยจำเป็นมาก เฮ้ย มันคือเสียงอะไรอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันจะลงไวมาก อ่า แล้วก็ ผมจะเอา โอเค เสกมา พวกลูกน้องนะ เอาไว้อย่างนี้นะครับ แล้ววิธีที่เราจะเปลี่ยนก็คือเราก็จะกด อย่างเงี้ยนะฮะ เปลี่ยนเอา เราก็จะยิงมันเป็นโฮลี่ จะเปลี่ยนปุ๊บเราก็อย่างเงี้ยนะครับ โอเค เพื่อให้มันติดไฟ นะครับ มันคือเสียงอะไรอ่ะ อ๋อ ฝน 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 ลืมไป เอาอันนี้ออกแล้ว เอาเอา auto swing ออกไปแล้ว โอเค ฝนตกผมลืมมาว่าเรียกบอสได้ไหมอะ ถ้าจำไม่ผิดนี่ เคยเรียกไม่ได้นะ เพราะเช้าปะ ลืมไปละ นะฮะ โอเค มา เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมลืมสิ่งสำคัญจากบ้านครับ นี่ผมจะต้องกดเจ้านี่ด้วย อ่ะฮะ ไป อีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่สคิปทั้งนั้นแหละ <laughs> ให้รอไปด้วยกันนะครับ โอ้โอ นั่งสลามไป ปึ๊บ สลามก็ถือว่าไวอยู่นะครับ ถ้า คิดในแนวที่ว่าแบบ รีบขึ้นรีบลงเนี่ยนะฮะ โอเค ผมลืมไปแล้วอ่ะว่า อันนี้แล้วมันจะเรียกได้ไหมอ่ะ ไอ้เจ้าอาวุธนี้มัน auto swing ของมันอยู่แล้วนะท่านผู้ชม เนี่ยไอ้เจ้าอาวุธกรงเล็บนะฮะ แล้วมันก็แรงมากๆด้วย แป๊บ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  <laughs> อ่ะโอเคเราลองมาเรียกกันดู เดี๋ยวจะเสียเวลากันไปมากกว่านี้นะครับ หนึ่งสองสาม โอเคเรียกได้ครับ เอ่อ โอเค โอ้รัวรัวไป รัวไปรัวไปรัวไป โอเคแดดแดดหลบเอาแดดหลบเอาแดดหลบเอานะ โอ้โหยังจะโดนอีกไอ้พวกนี้ ค่ายพวกนี้รู้สึกว่าเลือดตัวใหญ่ก็จะลดด้วยนะครับถ้าค่ายเนี่ยไอ้เจ้าตัวเล็กๆนั่นนะ โอเคเราต้องสลับลูกธนูนิดนึงละ โอเคโอเคเลือดเต็มอยู่เลือดเต็มอยู่ไม่เป็นไร เราฆ่าตัวเล็กๆแล้วเราก็จะมีสิทธิ์ได้เลือดไงท่านผู้ชม นะมันก็จะดีนะครับอันนี้ให้มันเผาไป รู้สึกเหมือนมันจะไม่ติดบัฟสถานะอะไรเลยนะ โอเคไม่เป็นไรเอาเอาฝนออกก่อนฝนเนตรน่ารำคาญมากครับ โอเคท่านผู้ชมถ้ามันไม่ได้ผลก็ อ่า Holy Arrow นะครับ น่าเป็นทางเลือกที่ดี โอ้โห เฮ้ยมันคือตัวอะไรอะทำไมผมมองอ๋อ บอสป่ะ <laughs> เลือดบอสไหม ปิ้ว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  เอาตัวเล็กๆออกด้วย <laughs> เออเคลียร์มัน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  ตัวใหญ่ด้วยตัวเล็กด้วยอ่าอ่าค่อยๆไป โอเคตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตจะดีขึ้นนะครับเมื่อใช้เจ้าธนู เอ่อ Storm Bow นะครับ โอ้โห ดีนะติดสถานะหลบอ่ะ โอเค เอาไอ้เจ้าตัวเล็กๆออกครับ เก็บเลือดนิดนึง โอเค หลบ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  โอเค พยายามอย่าโดนหัวมันนะท่านผู้ชม ถ้าโดนตัวไอ้โดนตัวมันไม่เท่าไหร่เฮ้ยทำไมเลือดมันไม่ค่อยลดเลยวะ เลือดไม่ค่อยลดเลยครับ ตอนนี้ตอนนี้ลดละ เลือดผมด้วย <laughs> เลือดผมด้วยนะ โอ้โห หนอนเหล็ก วันนี้เราต้องปราบแกให้ได้แล้วนะฮะ อันแกอยู่มานานแล้วนะ แกรอดพ้นจากฉันไปหลายรอบเหลือเกิน นะครับ โอเค เอาตัวน้อย ตัวเล็กตัวน้อย เอ้า อะไรกันครับเนี่ย เช้าเหรอ ตีสี่ อะไรอ่ะ วะโถ โอเค ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวมาวันพรุ่งนี้ก็ได้ อะไรวะ โอ้ ท่านผู้ชมดูดิครับ มันแกล้งผมอะ โอเค ผมว่า เราคงจะต้องใช้ลูกธนูเยอะกว่านี้ เพราะฉะนั้น เราต้องไปจัดเตรียมของด้วยนะฮะ ไอ้เจ้าชุดนี้ก็ดีนะท่านผู้ชม เป็นชุดของมีลีนะเขานะครับ โอเค อ่า ก็มา เรามาดูวิธีการคราฟลูกธนูเป็น Holy Arrow นะครับ อ่า ลูกธนูที่เราเคยเห็นกันก่อนหน้านี้ มันจะชื่อว่า Unholy Arrow ก็คือไม่ใช่ Holy Arrow นั่นเอง นะครับ ซึ่งวิธีคราฟก็คือเราต้องมีลูกธนูธรรมดา นะครับ แล้วก็เราเราจะต้องมีนี่นะครับ อ่า ยูนิคอร์น ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะ ยูนิคอร์นคอนอะ ฮอน เออ นั่นแหละ เป็น <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเขาของยูนิคอร์นนะครับ นะ แล้วก็จะใช้ อ่า Pixel Dust นะครับ นะ ใช้สามอย่างนี้นะครับ มันจะสามารถรวมเป็นไอ้เจ้านี่ได้ อ่า นี่นะฮะ Holy Arrow นะครับ มันจะมีประโยชน์มากๆตรงที่ อ่า เรียกว่ายังไงดี คือมันจะมีประโยชน์ตรงที่ อ้าว ผมลืม <laughs> เออ ตรงที่มันมี มันมีดาวร่วงลงมาแล้วก็คิด damage เพิ่มเติมนะท่านผู้ชม คือมันจะคิดเป็นแบบเรื่อยๆเลยนะ มันจะลงมาเรื่อยๆ ก็ถ้า damage วัด กับไอ้เจ้าไฟเนี่ย ความจริงไฟอะแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ แรงกว่าถึงสี่เลย นะครับ แล้วก็ยังมี damage เผาต่อวินาทีอยู่ที่สิบด้วย นะครับ แต่รู้สึกว่ายิงบอสหนอนเหล็กไปแล้วจะไม่ติดไฟ อ่า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าฝนตกหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าจะเหมือน Minecraft นะ <laughs> เออฮะ เอายังไงดี อ่ะตอนนี้เราเก็บเสื้อไปก่อน นะครับ เดี๋ยวค่อยเข้า คอลเลกชัน โอเค อันนี้ก็เก็บไปนะครับ อ่าอันนี้กระดองเต่าเนี่ยผมเตรียมไว้แล้ว มีหกอัน นะครับ เพื่อที่เราจะฆ่าแพนเทล่าเสร็จปุ๊บ เราค้าเป็นเซตเต่าเลย นะครับ เซตเต่าก็จะเป็นของมีลีเขานะครับ ก็ มันถึกนะครับ เหมาะสำหรับ การเอาไปแบบบุกตะลุย <laughs> นะ <coughs> โอเค อ่า แล้วก็ไอ้ลูกธนูไอ้เจ้าเนี่ยครับ ค้ามาจากไฟสีเขียวๆนี้นะครับ อ่า จะ drop เฉพาะมอน ถ้าผม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ที่ผมเล่นเนี่ย มัน drop ใน world ของ อ่า Corrupt นะครับ ที่เป็นพวก หนอนน่ะ หนอนใต้ดินหลังจากเข้า hard mode แล้วอะครับ มันจะมีหนอนในพวกที่มันตีแรงๆหน่อยฮะ นั่นแหละมันจะ drop นะครับ แล้วก็เป็นพวกแบบที่มันยิงอะไรมาใส่เราสักอย่างนี้มันเป็นตัวยืดๆนะฮะ อยู่ใน อ่า Corrupt อะครับ นั่นแหละมันจะ drop ไฟสีเขียวๆมาให้เรานะฮะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวตอนนี้ เรารอช่วงกลางคืนแล้วกลับไปถล่มมันกันอีกรอบนึงดีกว่า นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน หลังจากตอนกลางคืนแล้วกัน นะครับ โอเค เดี๋ยวผม ขอไปนอน skip เวลานิดนึงนะฮะ จำได้ว่าเตียงอยู่นี่ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวมากลับมาเจอกันครับผม โอเคครับท่านผู้ชม มีข้อความนี้ขึ้นมา แสดงว่า บอส <laughs> บอสหัวกะโหลกกำลังจะมาหาเราใช่ไหม มันเป็นข้อความมันเนี่ยฮะ เนี่ย the air is getting colder around you ไอสิ่งที่มันสามารถลอยอยู่ในอากาศได้ก็มีแต่ skeleton แล้วแหละนะครับ เพราะว่าบอส twin เนี่ยเราปราบไปแล้วนะฮะ มันจะไม่มีทาง โผล่หน้ามาให้เราเห็นแน่นอน นะครับ มันกระอาย มันกระอาย มันละอายที่มันแพ้เรานะฮะ <laughs> หยอกเล่น มันจะไม่โผล่มา หาเราอีกแน่ๆนะครับ ถ้าเป็นเจ้า twin นะ นี่ไงบอส skeleton จริงด้วย อ่ะผมจะลองดูนะ ผมจะลองดูนะ อุ้ยท่านผู้ชมสู้ได้วะ จริงปะเนี่ย สู้ได้จริงปะเนี่ย เฮ้ยสู้ได้จริง จริงอ่ะงั้นกดยา buff <laughs> กดยา buff เลยก็มาดิครับ โอ้ยมันอยู่นี่แล้วนี่วะ โอ้โหมาเลยฮะอย่างเงี้ยมาเลยครับ ความจริงยิงที่กะโหลกมันดีที่สุดนะครับท่านผู้ชม เพราะถ้าแขนมันหายเนี่ยการโจมตีมันจะเปลี่ยนนะครับ มันจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีไป โอเค อยู่ในร่างกะโหลกที่มีหนามแล้วมันจะบินไวขึ้นนะครับ อ่าอย่างที่ผมเคยบอกก่อนหน้านี้นะครับว่ากะโหลกร่างแรกเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ยากราวิตี้ในการโกงมันได้นะท่านผู้ชม อันนี้เราอยู่ไกลมันก็ยิ่งพุ่งเร็วด้วยนะ อ่ะช่วยให้บินไวขึ้น มาเลยมาเลย ต้องลองนี่ด้วยละมั้งท่านผู้ชม โอ้โห มานาหมดซะละ โอ้ยเลือดผมจะหมดอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งมาปั่นตรงนี้นะ <laughs> โอ้โหปั่นแน่อย่างนี้ปั่นแน่อย่างนี้ปั่นแน่ <laughs> หนีกันหัวซุกหัวซุนนะท่านผู้ชม อุ้ยเหมือนแขนมันจะพังแขนนึงอ่ะ ไม่เป็นไรไอ้แขนที่มันเป็น ที่มันยิงเลเซอร์อ่ะเออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนั้นอันนั้นพังไปปล่อยมัน โอ้โห <laughs> เสียงดาวเต็มที่เลยเว้ย โอ้โอ้กระตุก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  มาก็มาดิครับก็มาดิครับ มาเลยมาเลยมาเลยนี่ไงพังไปแล้วแขนนึง อันนี้ถ้ามันเหลือแต่หัวก็ดีนะท่านผู้ชมความจริงอะ ใช่ไหมท่านผู้ชมคิดเหมือนผมติ <laughs> ท่านผู้ชมคิดเหมือนผมติ มันจะดีเอ่อตรงที่ความจริงการโจมตีน่าจะเหลือแค่การโจมตีเดียวนะคือการหมุนอย่างเดียวใช่ไหม ไอ้ <laughs> กรีดระเบิด ไม่อยากโดนนะครับ โดนทีนี่ถ้าเลือดเราน้อยนี่ชีวิตอาจจะเปลี่ยนเลยก็ได้นะท่านผู้ชม โอ้แต่ถึงเราใส่ให้มันโจมตีไวยังไงก็เถอะ ก็จะเสียเปรียบไอ้พวกนี้อยู่นะฮะ โอ้ยไอ้หนอนนี่มันมายังไงเนี่ยตายไปซะ นี่แน่ม้วนลงข้างล่างเป็นไงล่ะ ไม่เคยเจอสเต็ปนี้อะตีก็มาดิครับ มันเลยมันเลยมันเลย เนี่ยผมรอเอาแขนมันอยู่นะเนี่ยข้างนึงเนี่ย มาดิมาดิโอ้โหระเบิด อ้าวเฮ้ยเจ็บ เจ็บอยู่ห้าสิบ แต่ของเรามันเป็น เซตเอ่อ เกราะป้องกันนะครับ ผมใส่เซต melee นะท่านผู้ชมผมไม่ได้ใส่เซตอันนี้นะไม่ใส่เซตแบบ เซตยิงไกลเซตอะไรเงี้ยนะเอาพังไปแข็งละโอเคดีมาก โอเค ใช้ Holy Arrow มันก็ดีอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเห็นปะ มันแบบบางทีมันไม่ต้องคิดอะไรมากอะยิงอย่างเดียวฮะ การเล่นสายยิงมันก็ดีไงครับคือมันยิงอย่างเดียวเลยและหลังจากที่เราฆ่าบอสสามตัวเนี่ยที่เป็นบอสเหล็กได้แล้วเนี่ย อ่าผมจะทำการ craft ที่มัน craft ต่อจาก Mini Shark อะครับ เป็น Mega Shark ป่ะ หรือเป็นอะไรทักอย่างหนึ่งอะแหละ อุ้ยทำไมมันอันนี้อะ โอ้ยเอ้ยมันลดเกาะได้นี่หว่า <laughs> โอ้ยผมลืมสนิทเลยนะเนี่ยโอ้โหอย่างเงี้ยฮะเพลินครับอย่างนี้เพลิน อย่างนี้เพลินบอกเลยอย่างนี้เพลิน โอ้โห อย่างนี้ลดเกาะเพลินฮะ อ้าว มา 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 บอยันอะลดเกาะได้อะ <laughs> ลดเกาะได้นี่เพลินครับ เดี๋ยวดูเลือดมันนะ โอ้ยลูกนี้ผมลดมันไปตั้งนานแล้วท่านผู้ชม ผมนึกว่าบอสเหล็กมัน ไม่มีเกาะเลยสักตัวเนี่ยที่ไหนได้มีนะ โอเค โอเค น้อยมันก็โดนเป็น damage จริงอะฮะ เนาะ damage จริงที่มันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เราใช้อะ โอเค มามาม้วนมาม้วนมา การโจมตีมันเหลือแค่แบบเดียวแล้วล่ะครับ นะ พุ่งเข้าหาเราอย่างเดียวละ มามามา มาเลย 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 ต้องรีบฆ่ามันก่อนที่มันจะหายไป ตีสองแล้ว โอ้ยังไงก็ทันนะฮะ ยังไงก็ทันจริงๆ เนี่ยท่านผู้ชมดูนะ ยังไงก็ทัน แตก แตก แตกเรียบร้อยท่านผู้ชม <laughs> อ่า ชื่นใจจริงๆเลย นะครับ <laughs> ชื่นใจดีจริงๆฮะ ในที่สุดเราก็ฆ่ามันได้แล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าการที่เราจะเนี่ย ความจริงมันเหนือความเคลื่อนไหว ความเคลื่อนไหว <laughs> ความคาดหมายที่ผมคิดไว้นะฮะ เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยผมอยากที่จะฆ่าบอสหนอนก่อนบอส skeleton ด้วยซ้ำนะครับ นะครับ เพราะว่า <laughs> นะครับบ่อยจัง <laughs> เพราะว่าเราเนี่ย <coughs> ต้องการที่จะ craft ไอ้เจ้าปืนที่มัน craft ต่อจาก Mini Shark ครับ แล้วคือยิงเพลินเลยนะท่านผู้ชมผมจะใช้ลูกกระสุนแบบ ยิงสะท้อนนะยิงกระเด้งอย่างเงี้ยนะฮะ รับรองว่าเพลินครับ <laughs> นะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ โอเค ธนูลูกกระสุนเราใกล้หมดแล้ว กลับดีกว่านะครับ ชนะแล้ว นะ สุดยอดไปเลยนะฮะ summon เจ้า เอ่อ กระดูกมาได้ <laughs> นี่ น่ารักนะครับ เท่ดี นะ เจ้าฟักทองลงไปนอนแอ้งแม้งก่อนนะลูก อ่า นอนในไหนอะนอนในนี้ใช่ไหม ใช่แล้ว คุยกับใครครับเนี่ย โอเค อ่ะ เก็บไป แบนเนอร์ เอ่อ พวกบอสเหล็กเนี่ยผมจะไว้ฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ เนี่ย เออ เนี่ย เท่กว่านะ เดี๋ยวบอสเหล็กอีกตัวนึง เฮ้ย อันนี้ผมว่าเราน่าจะสลับที่บอสลูกตาไหม Eye of Cthulhu โอเค เฮ้ย อันนี้เรา เราฆ่าบอสลูกตาได้ก่อนเป็นอย่างแรกครับท่านผู้ชม เอ่อ Eye of Cthulhu โอเค แล้วก็เป็น The Twin นะครับ บอสตัวที่สองที่ฆ่าตอนนี้เป็นบอสหนอน เอ่อ ก็บอสหนอนยังฆ่าไม่ได้นะครับ นะครับ <laughs> โอเค อันนี้ไว้นี่ไป นะฮะ แล้วก็ Skeleton Palm พาพาพามไว้นี่แหละ โอเค อ่ะ เก็บของครับ โอเค อ่า เราเหลือบอสเหล็กแค่ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้เนี่ยแค่เราได้เจ้าธนูสำหรับ Stormbow นะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมได้มานะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสามารถล้มบอสเหล็กทั้งสามตัวได้หมดเลยนะครับ คือผมเพิ่งนึกออกในตอนที่มันสายไปมากๆแล้ว แต่ก็ยังถือว่ายังไม่สายเท่าไหร่นะ ก็ยังดีนะครับที่ยังรู้สึกตัวทันนะท่านผู้ชม เพราะว่า อ่า ผมยังมันยังดีที่ยังตั้งตัวทันและรีบหาอุปกรณ์ก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะตันและทำอะไรไปไม่ได้มากกว่านี้นะครับ อันนี้เราค้าเป็นอะไรเอ่ย ทู ไนน์ เอท เอ้า ทู ไนน์ เอท นี่ไม่ต้องใช้อันนี้แล้วเหรอ เอ้าผมนึกว่า ทู ไนน์ เอท ต้องใช้เป็นอันนี้นะเนี่ย ผมนึกว่า ทู ไนน์ เอท ต้องใช้กับอะไรนะ Broken Sword นะครับ ตอนนี้ไม่ต้องแล้วเหรอ ใช้เป็นโซที่ได้จากบอสเหล็กสามอย่าง เอ่อ สามตัว <laughs> พูดผิดสามอย่างเลยวะ ตัวละยี่สิบนะครับ เอ้ย อันละยี่สิบ อย่างละยี่สิบนั่นแหละ อันนี้เป็น flamethrower เป็นปืนยิงไฟนะครับ อันนี้ก็ เอ่อ อุปกรณ์ชิ้นนี้จะทำให้เราสร้าง damage ทุกสาย สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากตอนแรกที่เป็นสายละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีนะครับ มันจะดีต่อสาย melee ด้วยนะฮะ เราจะต้องใช้นะครับ เพราะว่าผมจะอยากฆ่าบอสแพนเทล่าโดยการที่ผมไม่ต้องขยับตัวเลยด้วยซ้ำแหละนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราสามารถใช้ไอ้เจ้าปืน Mini Shark ขั้นอัปเกรดได้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เก็บ soul นี้ไปก่อน มันคือ Soul of Fight นั่นเองนะครับ Soul of Sight Soul of Might แล้วก็ Soul of Fight นะครับ โอเค เหลือ Soul of Might ที่เรายังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปฆ่าไอ้เจ้าตัวบอสหนอนเหล็กนั่นเองนะฮะ โอเค ตอนนี้ buff ก็เรียกว่าหมดกี่อย่าง ยาเราหมดไปอย่างหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ยาเหลือ ยาเหลือเก็บนี่กัน โอเค เมื่อกี้ผมลืมกดนี่ด้วยมั้ง กระสุนเราถึงแบบล่อยหลอเลยนะครับ แต่ว่าเราสามารถซื้อ ถ้าจำไม่ผิดลูกธนูเราสามารถซื้อกับ เอ็น พี ซี ที่เป็นนักขุดเหมืองได้นะครับ ผมเอานักขุดเหมืองไว้ไหน เออท่านผู้ชม เอ็น พี ซี ผมหายหลายตัวแล้วนะ สังเกตไหม เออแต่ เอ็น พี ซี ผมมันหายไปไหนอะ ที่มันจะคอยขายระเบิดให้เราด้วยอะครับ ผมไม่รู้ว่าเข้า hard mode แล้วมันจะมีตัวอะไรมาแทนกันหรือเปล่าอะ ได้ยินเสียงนี้แล้วกลัวทุกทีเลยเมื่อก่อนตายบ่อยมาก ไอ้เจ้าพิกซี่เนี่ย อ๋อตอนแรกผมให้เขาอยู่ตรงนี้นะเนี่ยตอนแรกเขาจะอยู่ห้องเนี้ย เนี่ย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  แล้วเขาจะชอบมาวิ่งเล่นข้างล่าง เฮ้ย ทำไมเองมันเอาเรื่อง เอ่อ ซื้อจาก เอ็น พี ซี ตัวอื่นได้ไหมอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 เหมือนผมจะจำผิดตัว ใช่ไหม เราซื้อลูกธนูได้จาก คุณลุง ใช่แล้วนะครับ โอเค จัดมา บอยันนะครับ เท่าไหร่ก็ว่ามา ลูกละเท่าไหร่ ห้า copper เอง โอ้โห ซื้อมาเหอะนะฮะ เงินเหลือๆ เหลือเยอะด้วยนะครับ <laughs> ซื้อสักสาม stack นะท่านผู้ชม โอเค ผมจะต้อง craft Holy Arrow เยอะนะครับ มันยังใช้ต่อได้อีกเยอะนะครับ สำหรับ Holy Arrow เนาะ ก็ โอเค นะครับ วันนี้ประสบความสำเร็จแล้วเรียบร้อย นะ โอเคครับผม งั้นเอาเป็นว่า part นี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ กลายเป็นว่าเราสามารถฆ่า Skeleton Prime ได้นะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยทีเดียว นะ เราก็ได้เจ้า สัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะครับ เพราะผมปิดไอ้เจ้าตัวนี้ออกไปก่อนดีกว่าไหม เออความจริงไม่ต้องไม่ต้องเอาออกก็ได้นะ ความจริงผมเอาสถานะ lantern ออก โอเค ประมาณนี้ โอเค ครับผม งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ part หน้าอย่าลืมติดตามนะท่านผู้ชม ผมจะฆ่าเจ้าบอสหนอนเหล็กให้ได้ นะฮะ โอเค บ๊ายบายครับผม